ครับวันนี้มาทำถุงสำเร็จครับนะอันนี้ไซส์ลูกค้านะฮะ นี่ฮะไซส์ลูกค้านะถุงสำเร็จ ดูวิธีทำครับ เอาม้วนเดียวจบเลยนะฮะ ของลูกค้า ลงมาหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะ เส้นเอว หน้าท้องเส้นหน้าท้อง10 เซน เส้นสะโพก10 เซน อันนี้แบบโบราณเลยนะเนี่ย10 เซน10 เซนเนี่ย อันนี้ก็คือแม่กระโปรง แม่กระโปรงยาว ความยาว34 นิ้ว เนี่ยความยาวจากเอวลงมาเนี่ย34 นิ้วอันนี้20 นิ้ว30 34นะแล้วก็วัดจากริมกระดาษเข้าไปเท่าไหร่11 เซน ได้แล้ว เส้นเอวหน้าท้องสะโพกความยาวได้แล้วเนาะ เส้นเอวตรงนี้ไม่ต้องหักนะครับ ถุงสำเร็จไม่ต้องหัก จดตัวเลข เอว81หน้าท้องหน้าท้องก็คือสะโพกเล็กนะฮะ92สะโพกใหญ่93ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างหาร2ให้หมด81หาร2เท่ากับ 40.5 92หน้าท้องหาร2เท่ากับ46สะโพก93หาร2เท่ากับ 46.5 ยกมาเลยครับ 40.5 46 46.5 เอา 46.5 สะโพกใหญ่นะฮะหาร2อีกที เท่ากับ 23.25 แทงเลยแทงเลยนี่ฮะแทงจากจุดซิปเนี่ยฮะเนี่ยซิปนะ ถ้าเป็นกระโปรงนะฮะ 23.25 23.25 เท่ากัน มาใส่ใกล้ๆ 23.25 บวกหลวมเฉพาะชิ้นหน้า 1.5 อันนี้บวกหลวมนะฮะ 1.5 1.5 ครึ่งตัวเนี่ยครึ่งตัว 1.5 ถ้าทั้งตัวก็3 เซน ก็แสดงว่ากระโปรงตัวนี้บวกไว้3 เซนเนาะ 23.25 23.25 บวก 1.5 บวกหลวมเฉพาะชิ้นหน้า อันนี้กระโปรงชิ้นหลัง อันนี้กระโปรงชิ้นหน้า อ่ะดูตัวเลขตรงนี้ให้ดีนะบายถ่ายใกล้ๆเนาะเนี่ยตัวเลขเนี่ย 40.5 เนาะดูตามมือกูเทพเลยเนี่ย 40.5 ตกนี่ เนี่ยใบจี้ใกล้ๆ 40.5 บวก นะกันหดไว้ 0.5 ตรงนี้สำคัญไงคนถามเยอะ บวกเกล็ดหน้า3 เซน บวกเกล็ดหลัง3 เซน อันนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 1.25 เอาตีไปเลย 1.5 นะเหลือ 1.5 ข้างละ 0.75 อยู่ตรงนี้ถ่ายไปถ่ายตรงนี้ อันนี้มันไม่ถึง 1.5 แต่ผมปัดไปเลยนะฮะ มัน 1.25 ผมปรับเป็น 1.5 ไปเลย จะได้มีเอวหน่อยโอเค นี่ของลูกค้านะ มาดูนี่ ยกมาแน่ 1.5 ไม่ต้องหักซิปนะฮะไม่ต้องหักแม่กระโปรงหักแต่ว่าถุงสำเร็จไม่ต้องหักนะเราจะทบเลยฮะ หารสอง ถอยหลังไป 1.3 เซนถอยหลังไป1นะเนี่ยถอยไป3เซน ถอยขึ้นมา3เซน ลงจากจุดนี้2เซนเอาลงไว้ก่อนนะฮะ ทำ2เซนไว้ก่อน ทำแม่กระโปรงไว้ก่อน เซนนี้ตั้งฉาก แล้วเอียงหาสะโพกนี่เอียงหาสะโพกนิดนึง ส่งนี้จะได้ไปโอเค เนี่ยวัดตรงนี้6เซนตรงนี้ก็6เซน ข้างละ 1.5 1.5 1.5 นี่คือปลายเก่ง 1.5 1.5 บวกกันก็เท่ากับ3เซน3เซนตัวนี้ก็คือตัวนี้ เนี่ย3เซนนะฮะ ห่างมาเป็นตัวนั้นนะฮะ หาร2จากนี่จากนี่หาร2ถอยหลังไป3เซน3เซน ลงจากหน้าท้อง2เซน ตั้งฉากเอียงหาสะโพกนิดนึง นะฮะ6เส้น6เส้น1.5 1.5 เก็บเสร็จแล้ว เก็บเสร็จแล้วหาความยาว ตีสอบเข้าไป ครูเทพจะใช้อยู่ประมาณ3เซนนะฮะ3เซนหรือ 2.5 ก็ได้เอา 2.5 เพราะเป็นถุงสำเร็จนะฮะ 3 เซนก็ได้ฮะ 2.5 ก็ได้ ลงมา5 เซน เสร็จแล้วแม่กระโปรงถุงสำเร็จนะฮะ จุดนี้เท่าไหร่ 15.5 15.5 15.5 15.5 15.5 จากปลายเกล็ดนะครับปลายเกล็ดนี้ฮะ อันนี้เส้นป้าย วัดจากใต้ขอบลงมา22 เซน นะฮะ โอเค แม่กระโปรงเสร็จแล้ว คลิปนี้เท่านี้ก่อน